ครับ บักบกจากลาวครับผม มาครับที่งานเกษตร คั่วร้อนๆ หาเบิ่งยากนะครับนะ หาคั่วบักบกนี่ครับ
จ้า
มันเป็นพันธุ์ป่าบ่แม่
แม่นค่ะ
ขายเป็นถุงบ่ครับนี่ แก้ว 30 แก้ว 40 60
30 บาท 40 บาท
มันขึ้นแบบนี้ ต้นมันอยู่ป่าบ่ครับ
แม่นค่ะ ต้นใหญ่ มันจะมีคือต้นบักม่วงนี่แหละจ้ะ ต้นน้อยต้นใหญ่คือกัน
ต้นน้อยต้นใหญ่
จ้ะ
เฮารับมาเสร็จบ่เนี่ย
แม่นค่ะ
บักบก หมากบก
ชื่ออีหลีมันชื่อม่วนนี่
บ่ ชื่อมันบ่แม่นชื่อนี่ติ ชื่อแท้
ชื่อแท้
มาครับที่งานเกษตรมหาลัยขอนแก่น ภาคอีสาน ฮอดวันที่ 5 กุมภาครับ 2566 บักบก แก้วละ 30 บาท คั่วใหม่ๆ หอมๆ เนี่ยครับเนี่ย หากินยากเด้ โบราณโบราณนี่ต้องขึ้นภูเขาเนี่ยไปกิน <laughs> แม่นบ่ ว่าบ้านเฮาไปหาขึ้นภูเขาที่สมัยอยู่เมืองเลยนี่ พ่อแม่ไปหาไม้กินนี่อยู่ภูเขานี่ เฮาใส่เตาถ่านคั่วบ่ครับ
แม่นค่ะ
ไอ้ดำๆ มีหยังเนี่ย
กากกาแฟค่ะ
กากกาแฟ คั่วให้ร้อน
คือกันกับเกาลัด
คือเกาลัดบ่ครับ
แม่น
เอาเกาลัดมันก็เป็นกากกาแฟบ่
แม่นค่ะ
อ๋อ กากกาแฟ เราซื้อมาใช่ไหม กากกาแฟ
แม่น
เตาถ่าน บัดนี้คั่วโดนบ่ครับนี่แม่
โดนค่ะ ซั่วมันจะสุก
นี่บ่ โอ้ ใช้เวลาโดนอยู่ติ มันเนาะ
คันคั่วไฟแฮงหลายมันจะไหม้ก่อนสุก มันจะบ่สม่ำเสมอ
โอ้ มันบ่สม่ำเสมอ
จ้ะ
เฮาคนเรื่อยๆ ติ
แม่น
เตาถ่านไฟมันฮ้อนบ่ ต้องใช้ไฟฮ้อนบ่
ก็ปกติค่ะ
อ่ะ คั่วอีกหน่อย ไปให้เบิ่งดู ให้เบิ่งสูตร ให้เบิ่งสูตร หมากบก หมากบกครับพี่น้อง หมากบกจากเวียงจันทน์ มันว่าจากลาวติ
แม่นจ้า
โอ้ย บัดนี้เอาไปลงยูทูบให้เห็นพี่น้องเบิ่งนี่เบิ่งกัน คั่วหมากบกครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ